สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ผมมาทำงานนอกสถานที่นะครับ ก็เลยอยากจะอัดคลิปสื่อสารพลังงานไพ่ทาโร่ในมือตรงนี้ให้ทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังผมอยู่เนี่ยได้ ได้เล่าพลังงานได้ยินพลังงานนี้กันนะครับ ก็วันนี้เรามาอ่านไพ่ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ ใครมาพบเจอคลิปนี้หรือได้เห็นคลิปนี้เนาะพลังงานไพ่ในมือผมตรงนี้อยากสื่อสารอยาก guideline อยากแนะนำอะไรคุณบ้างนะครับ เรามาดูไพ่กันว่าวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร ขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบนะครับ หนึ่งไม้นะฮะ อู้สิบไม้นะครับ หกเหรียญ เด็กถือถ้วยครับ เก้าไม้เนาะในพลังงานที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณหรืออยากคุยกับคุณนะครับ ใครที่ตรงกับพลังงานตรงนี้นะครับ อาจจะมีคำพูดใดๆที่ไพ่อยากคุยกับคุณเนาะก็ คนที่มาดู คลิปวันนี้นะครับ พลังงานตัวคุณคุณทำงานหนักมากครับ คุณทำงานหนักมาก คุณรับผิดชอบเยอะมากเพื่อเลี้ยงดูหรือเพื่อ support คนคนคนอื่นๆในชีวิตของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่แล้วก็ คุณเป็นคนที่ทำงานมาหลากหลายและหนักมากๆ แล้วตอนนี้ตัวคุณนะบางครั้งคุณรู้สึกว่า คุณไม่รู้ว่าความเหนื่อยหรือความยากลำบากหรือการแบกรับความรับผิดชอบตรงนี้มันจะอยู่กับคุณไปจนถึงเมื่อไหร่ และบางครั้งคุณไม่รู้ว่าคุณจะสามารถทำได้อีกนานแค่ไหน มีคำถามประมาณนี้กับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ ถ้ากดคุณพลังงานตรงกับสิ่งที่ผมเล่านะครับ ก็ฟังต่อเลย แล้วก็มีพลังงานของคนที่ เพิ่งจะเริ่มต้นงานใหญ่ๆ งานใหม่ๆ แล้วเป็นงานที่หนักยากและเหนื่อยมากๆสิบไม้นะครับ แล้วคุณพยายามจะใช้ เขาเรียกอะไรดี ใช้ทุกวิถีทางในการมองให้มันเป็นสิ่งใหม่ สิ่งที่จูงใจมากขึ้น หรือทำให้เรารู้สึกว่าเราเราทำมันได้แบบมีแรงมากขึ้น ทั้งที่คุณเหนื่อยมาก คุณเหนื่อยมากกับการรับผิดชอบการแบกรับและการตั้งรับที่จะสู้อยู่ขนาดนี้ แล้วมีมีบางพลังงานที่แบบว่า เหมือนทำทุกวิถีทางมาแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ดีขึ้น แต่มันก็ยังต้องทำต่อไปนะครับใต้สำรับมีไพ่ควีนดาบรีเวิร์ส ตอนนี้คุณความมั่นใจของคุณหรือความรู้สึกของการเชื่อตัวเอง ในบางคนหรือคำว่าที่เราแบบมั่นใจตัวเองเนี่ยมันหายไปเลย เพราะเรารู้สึกว่ากำลังเราหมดแรงเราหมดนะครับ แล้วก็สัญญาณที่คุณพบเจอผมในการอ่านไพ่ตรงนี้เนี่ยจะมีเลข เลขสิบเลขหนึ่งเลขหก เลขเก้าบนหน้าจอโทรศัพท์บนวันที่ที่คุณเจอแล้วแต่มีเลขประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีเดือนที่เกี่ยวข้องก็แล้วกันเนาะจะมีเดือนธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ อ่ะ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ตรงกับพลังงานที่ไพ่เช็คออกมาห้าใบลองฟังกันว่าวันนี้ไพ่นำพาคุณมาฟังคลิปผมเนี่ยเขาต้องการจะบอกอะไรกับคนกองที่มาฟังพลังงานนี้หรือพลังงานตรงตรงนี้นะครับ ว้าว ผมมองว่าเป็นความโชคดีของคุณนะ ที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ตรงกับพลังงานที่ผมเล่า ความเหนื่อยความท้อ ความแบกรับ ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่คุณเจอมาในตลอดชีวิตหรือคุณเจอมาในขณะที่คุณมาฟังมาหยุดฟังคลิปนี้นะครับ ไพ่เปิดมาคือ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ guideline หรือเทวดาประจำตัวคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคุ้มครองตัวคุณอยู่หรือแรงบุญแรงกุศลที่คุณมีนำพาคุณมาพบเจอคลิปนี้เพื่อสื่อสารและให้คำพูดบางอย่างกับคุณในการฟังตรงนี้นะครับใบแรกคือ Hierophant สี่ถ้วย มีคำพูดที่รู้เลยว่าต้องพูดอะไรก็คือ ถึงสิ่งที่คุณเจอคุณจะรู้สึกว่าคุณจับจดคุณเหนื่อยคุณไม่มีทิศทางของการไปต่อหรือคุณรู้สึกว่าคุณแบกรับภาระหรือรับผิดชอบแบบนี้มันอาจจะหมดหน้าที่คำตอบก็คือสิ่งนี้ที่คุณเจอนะครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อคุณเจอทิศทางของสิ่งที่มันยากลำบากเนี่ย ในขณะที่คุณกำลังโฟกัสหรือหาทิศทางของการไปต่อหรือการทำให้เป็นสิ่งบางอย่างที่มันนิ่งๆแล้วมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเนี่ยท่านจะมอบโอกาสบางอย่างมาให้คุณ ผมจะถามต่อจากไพ่ไปเลยว่าแล้วทำไมเขาถึงได้ไม่มอบให้คุณเลยทำไมถึงต้องให้คุณเหนื่อยก่อนนะครับคำตอบของไพ่ชุดนี้ก็คือ Lover เขาบอกว่า เมื่อคุณ เมื่อคุณรู้ว่าความลำบากคืออะไรเมื่อคุณรู้ว่าความพยายามมันคืออะไรเนี่ยเมื่อคุณได้อะไรที่เป็นประโยชน์มาหรือดีกับตัวเองมาคุณจะรู้สึกว่ามันพิเศษสำหรับชีวิตและดวงชะตาของคุณเมื่อคุณไม่เคยสัมผัสความทุกข์ไม่เคยสัมผัสความยากไม่เคยสัมผัสความลำบากคุณจะไม่รู้ว่าอะไรคือความพิเศษอะไรคือความดีแล้วกว่าเมื่อก่อน นะครับขั้นท่านทำให้คุณเกิดการเปรียบเทียบหรือรู้ได้ว่าสิ่งนี้คือดีสิ่งนี้คือไม่ดีดังนั้นเนี่ยเมื่อวันนี้ที่คุณเจอคลิปนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณหนักคุณยาก จงรู้ไว้เลยว่าเขาให้คุณรู้ว่าความเหนื่อยความหนักความยากความลำบากความรับผิดชอบมากๆมันเป็นยังไงเมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณสบายมากขึ้นหรือสามารถปลดพันธะบางอย่างได้ คุณจะรู้ว่าความสบายตรงนั้นน่ะคุณควรเก็บรักษามันไว้เป็นของมีค่าที่คุณควรเก็บและดูแลมันอย่างดี เมื่อคุณไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมันดียังไงหรือมันทุกข์ยังไงเนี่ย คุณจะไม่มีทางรักษาสิ่งที่มันดีที่สุดของคุณเอาไว้ได้นะครับอันนี้คือเป็นประโยชน์ของคุณก่อนนะไพ่ขึ้นชัดมากเลยครับ Hierophant สี่ถ้วย Lover และเด็กถือไม้ อู้สองเหรียญครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ครบสิบใบเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะขยายไพ่สำคัญให้เราหน่อยฮะ Hierophant ว้าว Hierophant ขึ้นเก้าเหรียญสัญญาณการเจอคลิปนี้นะครับสำหรับผู้โชคดีนะผมบอกก่อนเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกำลังจะประทานความสะดวกสบายให้กับคุณในเรื่องของชีวิตนะครับการเงินการทองการเติมเต็มตัวเองได้ในทุกเรื่องนะครับ Hierophant ขึ้นเก้าเหรียญเนาะเมื่อคุณเจอคลิปนี้คือสัญญาณที่คุณจะเจอแล้วในพลังงานที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ โห King of Pentacles ขึ้นกับสี่เหรียญคุณดูนะ ใครที่นับถือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วมาฟังคลิปนี้นะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณท่านจะมอบพรมอบโอกาสบางอย่างให้ใครไปขอพรมาจะได้พรจากท่านใครไม่รู้จักหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไปตามดูในช่อง AnswerTarot นะครับมีหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ฟังแล้วไปมูกันได้นะเป็นอานิสงส์ที่ดีเป็นแรงจูงใจที่ดีเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆนะครับ King of Pentacles ขึ้นกับสี่ถ้วยเห็นไหมโอกาสการสนับสนุนการ support การอุปถัมภ์บางอย่างเข้ามาในวันเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อชีวิตมันนิ่งหลังจากนี้แหละครับ สัญญาณการเจอคลิปนี้ไม่เกินสี่เดือนช้าสุดไม่เกินสี่เดือนจากนี้จะมีทิศทางของการช่วยเหลือเส้นทางดีๆการ support ดีๆบางอย่างเข้ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาเข้ามาให้คุณได้เจอและได้เห็นสิ่งนั้นนะครับ Lover Queen of Queen of Wands ขึ้นกับ Lover เนี่ยมันหมายความว่าสมการรอคอยนะคุณเห็นป่ะ Queen ไม้ขึ้นกับ Lover เนี่ยอะไรที่คุณรอคอยมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือพลังงานบางอย่างคอยจัดสรรให้แล้วแล้วคุณจะได้เจอสิ่งนั้นในสัญญาณเลขสี่นะครับ ขอดู Page of Wands ฮะ โอ้ยคุณผมไม่ได้เอากระดิ่งมา คุณนะครับใครมาเจอคลิปนี้มีโอกาสที่ได้จับได้ลองทำได้ทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดกับเรื่องงานเรื่องเงินธุรกิจอะไรอย่างแล้วเป็นแบบจับเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเลยนะหนึ่งเหรียญขึ้นกับเด็กถือไม้เนี่ยนะครับอะไรทดทดลองทำทำให้เล่นทำสนุกอยู่ดีเป็นเงินเป็นทองเป็นเป็นอนาคตของคุณขึ้นมาเลยนะครับหนึ่งเหรียญขึ้นเด็กถือไม้ขอสองเหรียญหน่อย โอ้โหไพ่ ใครเจอคลิปนี้คือคนที่โชคดีนะผมจะบอกอย่างนี้นะ สองเหรียญขึ้น The Sun เห็นปะ มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นปาฏิหาริย์แห่งความสุขมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเริ่มต้นหรือการขยับขยายบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเพื่อให้เกิด เมื่อชีวิตของคุณมันเหนื่อยขนาดนี้หรือรู้สึกหนักขนาดนี้เดี๋ยวมันจะเกิดการขยับขยายที่ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากกว่าจุดที่คุณมาฟังคลิปนี้ ดังนั้นใครที่เจอคลิปนี้แล้วพลังงานตรงกับสิ่งที่ผมเช็คแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานจริงๆคุณไลค์คุณคุณเก็บคลิปนี้คุณ keep มันไว้แล้วคุณก็คอมเมนต์ไว้แชร์ไว้ที่ไหนก็ได้ แล้วคุณดูว่าอีกสี่เดือนช้าสุดชีวิตคุณเป็นยังไงเพราะคลิปนี้คือ Flat Tarot ครับคือปาฏิหาริย์คือ Tower หรือการเปลี่ยนแปลงที่คุณมาเจอคลิปนี้มันคือความสำเร็จที่คุณจะเจอในไม่ช้ามันเป็นปาฏิหาริย์ที่เป็น Tower มันเกิดขึ้นแบบที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว ดังนั้นใครเจอคลิปนี้บอกเลยว่าคุณกำลังจะโชคดีกับความเหนื่อยยากและคุณลำบากทนมาตลอดเสมอนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะโอเค ก็พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณนะครับ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วย ใครนะครับที่อยากร่วม donate สนับสนุนช่องนะครับ เป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ เจอผมทุกเสาร์ที่ สอง ของทุกเดือนในการตอบตอบคำถามให้ฟรีสำหรับชาวสมาชิกนะครับ ชาว Magic Answer เนาะสามารถกดสมัครสมาชิกได้ใต้ลิงก์นี้นะครับ เดือนละ ห้าสิบ บาท donate ให้กับผมและทีมงานในการทำงานตรงนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ